เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณโรงพยาบาลชลบุรี นายอำนาจเจริญศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ได้เป็นประธานในการกล่าวอาเศียรวาทถวายราชสดุดี สมเด็จพระมหินทราธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เนื่องในวันมหิดล โดยมีนายแพทย์อภิรัตน์ กตัญญุตานนท์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชลบุรีแพทย์หญิงจีรวรรณ อารยพงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชลบุรี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมงานดังกล่าว เนื่องในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหินทราธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ถือเป็นวันมหิดล เป็นวันที่ปวงชนชาวไทยทั้งปวง ร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ท่านทรงมีคุณูปการต่อประเทศชาติในฐานะพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย พระองค์ทรงเสริมสร้างความเป็นปึกแผ่นให้แก่โรงเรียนแพทย์ อีกทั้งยังได้ทรงพัฒนาการเรียนการสอน ตลอดจนการผลิตแพทย์ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ อันเป็นการวางรากฐานแก่การแพทย์และการสาธารณสุขของไทย ให้เจริญพัฒนาก้าวหน้า ทัดเทียมอารยประเทศในกาลต่อมา นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงมีพระอัจฉริยภาพในด้านต่างๆ อาทิ การศึกษาการต่างประเทศ การทหารเรือ และศิลปะอันเป็นรากฐานของมรดกอันล้ำค่า ที่พระองค์ทรงมอบไว้ให้แก่ชาวไทยจวบจนปัจจุบัน